การค้ามนุษย์เกิดขึ้นในทุกประเทศในโลกนี้ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ในเอเชียแปซิฟิกมีโดยรวมแล้ว 11.7 ล้านคน หนังสั้นเรื่องนี้เป็นการจำลองสถานการณ์การแสวงหาผลประโยชน์ในอุตสาหกรรมการประมงในรูปแบบที่เลวร้ายที่สุด
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจากวิธี
มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าปริศนา เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นเรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เรื่องราวเป็นเรื่องมาที่ผู้ชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าโอ ซึ่งตัวของโอนั้นเขาเป็นนักข่าวที่กำลังตามข่าวเกี่ยวกับชาวประมงที่ถูกหลอกให้มาเป็นแรงงานค้ามนุษย์อยู่ ซึ่งขณะที่เขากำลังถ่ายรูปชาวประมงอยู่ณขณะนั้น และเขาก็ดูรูปที่เขาถ่ายมา เขาได้เปิดไปเจอรูปของแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าใหม่ ซึ่งตัวของโอและใหม่นั้นได้ทะเลาะกันอยู่ณขณะนี้ ซึ่งรูปที่โอได้ดูอยู่ เป็นรูปที่โอและใหม่นั้นถ่ายคู่กัน เรื่องราวย้อนไปในวันที่ใหม่และโอนั้นทะเลาะกัน ซึ่งตัวของใหม่นั้น เธอก็น้อยใจ เพราะว่าโอนั้นทำงานหนักมาก จนไม่มีเวลาให้กับเธอ วันนี้นัดกันที่ร้านอาหาร แต่ทั้งคู่กลับไม่ได้กินข้าวกันอย่างมีความสุข ตัวของใหม่นั้นเสียใจและร้องไห้ และบอกว่าโอนั้นไม่มีเวลาให้กับเธอเลย เธอจึงเดินลุกหนีไป ซึ่งตัวของโอนั้นเขาได้เตรียมแหวนแต่งงานเพื่อจะขอใหม่แต่งงานไว้แล้ว แต่ยังไม่มีโอกาส โอเขาได้มานั่งทำงานที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง และเขาก็กำลังเขียนสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับชาวประมงที่ถูกหลอกให้มาเป็นแรงงานค้ามนุษย์ ซึ่งในขณะนั้นเขาก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และได้แชทไปหาใหม่และบอกว่าเรื่องวันก่อนโอขอโทษ เราขอทำงานนี้เป็นงานสุดท้ายและจะกลับไป หลังจากนั้นตัวของโอเขาก็ได้เงยหน้ามองไปที่ร้านฝั่งตรงข้าม และเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอถือรูปใบหนึ่งมาถามกับคนแถวนั้นว่าเคยเห็นชายในรูปบ้างหรือเปล่า และเธอก็ไปตามหาตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งตัวของโอนั้นเขาก็เข้ามาถามกับคนที่ถูกเธอถาม ว่าผู้หญิงคนนี้มาถามหาใคร และเธอเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้ ผู้ชายคนที่ถูกถามเขาเลยบอกกับโอไปว่าเธอมาตามหาสามีที่หายตัวไป สามีเธอน่าจะถูกหลอกให้มาเป็นชาวประมงอยู่ที่นี่นั่นแหละ แต่เธอมาถามหาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอ เขาจึงเข้าไปขอดูรูปของแฟนของเธอที่หายตัวไป ซึ่งที่จริงแล้วแฟนของเธอนั้นไม่ใช่คนไทย แต่ถูกหลอกให้มาทำงานที่ประเทศไทย ผมขอเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าปริศนาแล้วกันนะครับผม ตามชื่อเรื่องหนังสั้น หลังจากนั้นตัวของโอก็เอารูปแฟนของปริศนาไปถามหากับคนแถวนี้ แต่ก็ไม่มีใครเห็นเลย แม้จะไปถามกับพวกชาวประมงที่ทำงานอยู่ที่ท่าเรือแถวนี้ ก็กลับไม่มีใครเห็น ซึ่งโอนั้นก็เอารูปชาวประมงที่เขานั้นได้ถ่ายมาเพื่อทำสกู๊ปข่าวให้กับตัวของปริศนาได้ดู แต่เธอนั้นก็บอกว่ามันไม่ใช่แฟนของเธอเลย จนเธอนั้นร้องไห้เสียใจเพราะหมดหวังที่จะเจอแฟนของเธอแล้ว เมื่อโอ มองไปที่ใบหน้าของเธอที่กำลังร้องไห้อยู่ เขาก็นึกถึงใหม่ที่เคยร้องไห้ต่อหน้าของโอเช่นเดียวกัน เรื่องราวตัดมาที่ใหม่ ซึ่งตัวของใหม่ เธอก็ได้อ่านแชทที่โอนั้นส่งมาให้ และเธอก็กำลังฟังข่าวเกี่ยวกับข่าวชาวประมงที่ถูกหลอกให้มาค้ามนุษย์ และเป็นแรงงานที่ทำงานเกินกำหนด และไม่ได้ค่าแรงตามที่ทำด้วย หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้น ตัวของโอเขาได้มาที่ท่าเรือเพื่อมาสืบหาเกี่ยวกับข่าวชาวประมงเหมือนเดิม ซึ่งเขาก็เห็นว่ามีชาวประมงกลุ่มหนึ่งที่ยังทำงานและยังไม่ได้พักผ่อน ณ ขณะนั้นก็มีเสียงโวกเวกโวยวายเพราะว่ามีชาวประมงคนหนึ่งพยายามวิ่งหนีออกมา และมีผู้ชายอีก2คนตามมาจับตัวเขากลับไป ซึ่งขณะนั้นก็มีลุงคนหนึ่งที่เดินลงมาจากรถ และเขาก็เอาปืนตบหน้าชาวประมงคนนั้น แล้วก็ให้ผู้ชาย2คนนั้นลากขึ้นรถไป โอได้เห็นเหตุการณ์ เขาพยายามที่จะวิ่งไปช่วยชาวประมงคนนั้น แต่กลับถูกคนที่เฝ้ายามไว้ บอกว่าโอนั้นเข้าไปไม่ได้ ที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัว และเขาก็ไล่โอให้ออกไป แต่โอนั้นก็ยังไม่ยอมหยุด เขาจึงแอบตามคนพวกนั้นไป จนได้เห็นว่าคนพวกนั้นเป็นคนที่ถูกหลอกมาให้เป็นชาวประมง และนำจับมาขังในห้องห้องหนึ่งไว้ ซึ่งโอเขาเอากล้องของเขามาถ่ายรูปไว้ทั้งหมด แต่พวกมันนั้นกลับเห็นโอซะก่อน พวกมันจึงวิ่งตามโอมาจนเจอ แล้วก็กระทืบโอ แต่โอนั้นก็หยิบกล้องของตัวเองแล้ววิ่งหนีไปได้ โอได้กลับมาหาปริศนา และเธอก็อาสาที่จะทำแผลให้กับโอด้วย ซึ่งก็ทำให้โอนั้นนึกถึงใหม่ ในตอนที่โอไม่ว่าจะออกไปทำข่าวอะไร เขาก็มักจะถูกทำร้ายแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งใหม่นั้นก็บอกกับโอไปว่าให้โอนั้นเลิกทำงานนี้ได้ไหม ใหม่ขอร้อง ในวันที่โอกำลังจะออกไปทำงาน ใหม่ก็ได้ดึงตัวของโอเอาไว้ และขอร้องให้โอนั้นหยุดทำงานนี้ได้ไหม แต่โอนั้นก็ไม่ยอมหยุด และเขาก็ดึงมือของใหม่ออกและออกไปทำงาน ซึ่งโอก็คิดถึงใหม่ ถึงคำที่ใหม่นั้นอ้อนวอนให้เขานั้นหยุดทำงานแบบนี้ ซึ่งขณะนั้นตัวของโอก็ได้สังเกตเห็นแผ่นไม้ที่วางอยู่บนหมอนของปริศนา แล้วเขาก็ถามว่านี่มันคืออะไร ปริศนาจึงบอกกับโอไปว่าเนี่ยมันคือแผ่นไม้ฝีมือของแฟนของเธอนั่นเอง และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่แฟนของปริศนาถูกคนมาชักชวนให้ไปทำงานในกรุงเทพ ให้ไปเป็นช่างไม้ เพราะว่าตัวของแฟนปริศนานั้นมีฝีมือด้านการสลักไม้นั่นเอง เขาบอกว่าจะให้เงินหลายหมื่น แฟนของปริศนาจึงตัดสินใจที่จะไปทำงานที่ประเทศไทย โอเขาจึงนึกอะไรออก เหมือนเขาเคยเห็นลายสลักอันนี้ที่ไหน เขาจึงนำ memory ในกล้องของเขามาเสียบเข้าใน MacBook และเขาก็เปิดรูปดู ซึ่งในเมมกล้องนั้นมันมีรูปของโอที่ถ่ายคู่กับใหม่อยู่ด้วย ซึ่งตัวของปริศนาเธอก็มาดูรูปอยู่ที่หลังโอด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งโอเขาก็เปิดไปเจอลายสลักไม้นี่เป็นตรงห้องที่ชาวประมงนั้นถูกจับตัวไปไว้ในห้องนั้น ปริศนาจึงบอกไปว่าฝีมือการสลักไม้ที่เห็นในรูปเป็นฝีมือของแฟนของเธอนั่นเอง และเรื่องราวก็ตัดมาที่ใหม่ ซึ่งตัวของใหม่เธอก็ไปเอารูปภาพต่างๆที่โอนั้นเคยถ่ายเอาไว้ เกี่ยวกับข่าวที่โอนั้นทำเกี่ยวกับพวกชาวประมงขึ้นมาดู รวมถึงเธอนั้นเปิด MacBook และก็มีข้อมูลที่โอนั้นเคยทำเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา โอและปริศนาได้มายันห้องที่โอนั้นได้ถ่ายรูปเอาไว้ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีชาวประมงอยู่สักคนเดียว ซึ่งเมื่อปริศนาได้เจอแผ่นไม้นั่น เธอจึงรู้ว่านั่นคือฝีมือของแฟนของเธอนั่นเอง เรื่องราวย้อนกลับมาที่ใหม่ ซึ่งตัวของใหม่นั้นพยายามโทรติดต่อโอ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ เธอจึงตัดสินใจเก็บข้าวของ แล้วก็ไปหาโอที่ท่าเรือ เรื่องราวย้อนไปในวันที่แฟนของปริศนากำลังเดินทางมาที่ประเทศไทย ซึ่งเขาก็พกไม้สลักมาด้วย เมื่อรถนั้นเดินทางมาถึงที่ไทย และถูกเปิดประตูออกมา พวกเขาทุกคนที่มาที่นี่ พวกเขาก็ได้พบกับลุง คนที่หลอกพวกเขามาเป็นแรงงานทาสที่นี่ และพวกมันก็ยิงปืนขู่ให้ทุกคนนั้นทำตาม และถ้าใครไม่ทำงานหรืออู้งาน ก็จะถูกไอ้ลุงนี่ทุบตีอย่างรุนแรง และในตอนนั้นที่โอนั้นเห็นว่าชาวประมงคนหนึ่งกำลังพยายามหนี ซึ่งนั่นก็คือแฟนของปริศนานั่นเอง เขาพยายามหนีแต่ก็ไม่สามารถหนีรอดไปได้ ซึ่งตัวของแฟนของปริศนา เขาก็ได้สลักไม้เป็นภาษาบ้านเกิดของเขา แล้วก็ได้วางไว้ที่ห้องแห่งนี้ คิดว่าสักวันหนึ่งคงมีใครมาช่วยเขาไปได้ซึ่งที่ไม้นี่ยังคงอยู่ในห้องนี้ เป็นเพราะว่าคนที่จับพวกมันมา ไม่รู้ภาษาที่แฟนของปริศนาเขียนนั่นเอง เมื่อปริศนานั้นดูแท่งไม้นี้ ตัวของโอนั้นก็ได้เห็นลายสลักที่อยู่ด้านหลัง เป็นข้อความที่บอกว่าช่วยผมด้วย ผมอยู่บนเรือสีฟ้า ตัวของโอจึงบอกกับปริศนาไปว่า ให้เธอนั้นไปตามตำรวจมา เดี๋ยวเขาจะแอบขึ้นไปบนเรือ เพื่อช่วยแฟนของปริศนาเอง หลังจากนั้นตัวของโอก็พยายามสังเกตหาเรือสีฟ้า จนเขาได้เจอ แล้วก็แอบขึ้นมาบนเรือนี้จนสำเร็จ ตัวของปริศนาก็ได้ไปตามตำรวจมาที่นี่ โอ เขาพยายามตามหาแฟนของปริศนาจนเจอ แล้วเขาก็บอกกับแฟนของปริศนาไปว่า ตอนนี้ปริศนากำลังตามหาตัวของคุณอยู่ เดี๋ยวผมจะพาคุณหนี ซึ่งณขณะนี้ตัวของใหม่ เธอก็ได้เดินทางมาถึงท่าเรือแห่งนี้เช่นเดียวกัน และเธอก็พยายามมองหาโอ แต่ก็ไม่เจอ ซึ่งขณะที่โอกำลังพาตัวของแฟนปริศนาหนี แต่ก็ได้เจอกับลุงที่เข้ามาขัดขวางเอาไว้ แล้วก็เอาปืนมาจ่อโอเอาไว้ และมันก็ถามโอไปว่ามึงแอบขึ้นมาบนเรือของกูทำไม ซึ่งขณะที่โอกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่มันอันตรายมากๆ เขานึกถึงคำของใหม่ที่บอกโอว่าอย่าไปได้ไหม อยู่กับใหม่เถอะนะ แต่โอนั้นก็ไม่ยอมหยุด และเขาก็ออกไปทำงาน ซึ่งโอนั้นก็นึกถึงความฝันของเขาที่เขาอยากขอใหม่แต่งงาน ซึ่งในฝันของโอมันช่างสวยงามมากๆ และใหม่ก็ยินยอมที่แต่งงานกับโอ แต่ณวันนี้โออาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว เรื่องราวตัดมาในตอนที่ลุงนั้นถูกตำรวจรวบตัว และคนในแก๊งของมันก็ถูกจับตัวไปจนหมด ส่วนแฟนของปริศนาก็ได้เจอกับปริศนา ทั้งคู่ได้เจอกันและเข้ากอดกัน ซึ่งทั้งสองคนก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความดีใจที่ได้มาเจอกัน ส่วนตัวของใหม่ เธอก็พยายามมองหาโอ แต่ก็ไม่เจอเลย ไม่เห็นแม้แต่เงาของโอที่เดินลงมาจากเรือนั่น เมื่อปริศนาได้เห็นใหม่ เธอก็จำได้ เพราะว่าเธอได้เห็นรูปของใหม่ที่ถ่ายคู่กับโอ ในวันที่เธอนั้นดูรูปที่โอเปิดให้ดูนั่นเอง เธอจึงบอกกับแฟนของเธอไปว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของโอ ผู้ชายที่ขึ้นไปช่วยแฟนของเธอไว้ ซึ่งแฟนของปริศนาได้ถือกระเป๋าของโอนมาด้วย และปริศนาก็ยื่นกระเป๋านี้ให้กับใหม่ และบอกกับใหม่ไปว่า โอนั้นได้ถูกยิงจนตกเรือไป ซึ่งก็ทำให้ใหม่นั้นเสียใจเป็นอย่างมาก เธอถึงกับร้องห่มร้องไห้ และวิ่งออกไป และตะโกนเรียกโอ โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ โอยังคงมีชีวิตอยู่ หรือเขาได้ตายไปแล้ว และหนังสั้นก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ผู้ชายและเด็กชาย 9.5 ล้านคนทั่วโลก ถูกหลอกไปทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงอุตสาหกรรมประมง พวกเขาเป็นลูก น้อง พี่ สามี และพ่อของใครบางคน และเรื่องราวหนังสั้นปริศนาก็ได้จบลง ซึ่งหนังสั้นเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นหนังสั้นที่รณรงค์เกี่ยวกับการค้ามนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งหนังสั้นก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆกันแล้วกันนะครับเป็นเรื่องราวของนักข่าวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโอนะครับผมเขาเนี่ยตามข่าวเกี่ยวกับการค้ามนุษย์อยู่ ซึ่งตัวของโอเนี่ยทำงานอย่างหนัก แล้วก็ผิดใจกับแฟนของเขาที่มีชื่อว่าใหม่นะครับโอเนี่ยได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าปริศนา เธอตามหาแฟนของเธอที่ถูกหลอกมาค้ามนุษย์อยู่ที่ประเทศไทยจนวันหนึ่งเนี่ยโอได้เบาะแสเป็นไม้สลักที่เป็นฝีมือของแฟนของปริศนานั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้ทิ้งข้อความเอาไว้ว่าช่วยผมด้วย ผมอยู่บนเรือสีฟ้า ซึ่งตัวของโอเนี่ยก็ได้ให้ปริศนาไปแจ้งตำรวจนะครับ และตัวของโอก็บุกขึ้นมาบนเรือ จนได้เจอกับแฟนของปริศนาจริงๆ และสุดท้ายตัวของเขากลับถูกยิงตกน้ำไป แต่คนร้ายก็ได้ถูกตำรวจจับไว้ทั้งหมดนะครับ และในตอนท้ายตัวของแฟนปริศนาเนี่ยก็ได้นำกระเป๋าของโอมาให้กับใหม่ ซึ่งในกระเป๋านั้นมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง และอาจจะเป็นแหวนของโอด้วยเช่นเดียวกัน ที่เขาอยากจะขอใหม่แต่งงาน แต่ณวันนี้เขาอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเพราะเขาได้ถูกยิงตกน้ำไป หนังสั้นให้เราได้คิดไปเองนะครับผมว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วไหม หรือเขาอาจจะรอดก็ได้ ถ้ามีใครไปช่วยเขาได้ทันนะครับผม โอเค แล้วพวกคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เปรียบดันต้นไม้ที่โตในบ้านใหญ่เสาหลักที่ไม่เหมือนใครหาเงินเลี้ยงปากท้องจะวิธีไหนกูก็จะลองแม่ไก่ไม่คล่องแต่กูไม่แค่เอยสนแต่พ่อและแม่เอยลูกเมียต้องสบายจะเหนื่อยแค่ไหนกูต้องห้ามตายความสำเร็จที่คนพูดกันจะเงินหรือเพชรทองมาประดับฟันมาจับต้องได้จะไขว่คว้ามาอย่าไปสนชื่อเสียงมันแค่เพียงหลอกตาทุกจันทร์ถึงจันทร์กูยังต้องทำงานไปเป็นผู้ช่วยให้กับอาจารย์หาเงินแต่งเมียไปทีละนิดต้องทนกับคนที่สู้บุชิต